สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสวมินทร์ นรินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 12 พฤศจิกายนครับ จากแผนที่อากาศนะครับ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยมี ความกดอากาศสูงเป็นอากาศเย็นแผ่ลงมาจากประเทศจีนนะครับ แผ่ลงมา เริ่มถึงทางตอนบนและทางตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยครับ ซึ่งเมื่ออากาศแผ่ มาถึงตอนแรกก็จะทำให้อากาศแปรปรวนนะครับ โดยจะทำให้เกิดมีฝนบ้างนะครับ ทางตอนบน สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ก็เห็นกลุ่ม เมฆ เบาบางนะครับ ก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับทำให้วันนี้อาจจะยังมีอุณหภูมิสูงได้อยู่นะครับในบางจังหวัดของภาคอีสาน สำหรับเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ ก็จะเห็นว่าเนื่องจาก อากาศเย็นที่เริ่มแผ่มาถึงนะครับทำให้ตอนบนที่อากาศแปรปรวนของภาคอีสานมีฝน กระจายตัวอยู่นะครับ ในช่วงจังหวัดหนองคายเลยอุดรและบึงกาฬนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็จะเห็นกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางตอนบนของภาคนะครับ เป็น ฝนเบาถึงปานกลางครับ ทำให้วันนี้เราพยากรณ์อากาศมีฝนร้อยละ 20 ของพื้นที่ครับส่วนมากก็บริเวณทางจังหวัดทางตอนบนของภาคนะครับ บึงกาฬ สกลนคร หนองคาย อุดร เลย นะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-24 องศาครับ ก็ในวันนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะครับ แต่คาดว่าในอีกวันถึง 2 วัน อากาศเย็นก็จะเริ่มแผ่ลงมา และทำให้ฝนลดลงและมีอากาศหนาวนะครับ ขอให้ประชาชนระมัดระวัง เรื่องของสุขภาพนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วนะครับในช่วงนี้ สำหรับวันนี้ผมขอจบการพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน